อันนี้เป็นการดูดวง ไพ่ความรักของ มอส ไพ่ใบแรก จะแทนตัว ของมอสเอง ก็คือนี่เป็นไพ่สามคทา ความหมายของไพ่สามคทาก็คือ การมีโชคในเรื่องของความรัก แล้วก็ มีคน ที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่น กำลังหยิบยื่นความสัมพันธ์อันดีหรือ กำลังจะมาบอกรักเรา มาบอกชอบ แล้วก็เป็นกัลยาณมิตรที่ดี ในเวลานี้ นอกจาก คนที่เราแอบชอบแล้วก็ยังมีคนที่มาชอบเรา อยู่ด้วย แล้วก็ไพ่ใบที่สองจะ แทนเรื่องของ น้องผู้หญิงที่เราไปแอบชอบ ก็จะได้ไพ่ ใบนี้ เป็นไพ่ The Hangman ความหมายของไพ่ The Hangman นี่ก็คือ เหมือนประมาณว่า เวลาเนี้ยที่น้องเขายัง ไม่ตอบตกลงเป็นแฟนกับเรา หรือยังไม่พร้อมที่จะเป็นแฟนกับเรา อาจจะมาจากเรื่องของ ตัวน้องเองเนี่ย กำลังเพิ่งจะสูญเสีย อาจจะเป็นสูญเสียเรื่อง กำลังใจหรือว่าการเสียของรัก หรืออาจจะ เลิกกับแฟนแล้ว เกิดความทุกข์ แล้วก็ไม่สบายใจแล้วก็ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใคร เพราะเขายังเจ็บปวดกับ เรื่องราว ที่มันเพิ่งจะเกิดขึ้น มา แล้วก็ ไพ่ใบที่3เนี่ยจะแทนในส่วนของ สถานการณ์รอบตัวเรา ก็จะได้ไพ่ใบนี้ ก็คือเป็น9เหรียญนะจ๊ะ 9เหรียญเนี่ยก็คือความหมายของ9เหรียญเนี่ยเขาบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนที่เราไปแอบชอบเนี่ย ก็คือค่อนข้างเป็น คนที่มีฐานะ ถ้าคบกันไปเรื่อยๆเนี่ย ก็จะได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ได้พึ่งพากัน แล้วก็ ในเวลาที่เราไม่มีเนี่ยน้องเขาก็จะคอยหยิบยื่นมาให้ ก็ ถ้าเราขัดสนเมื่อไหร่หรือบอกเราไม่มีอะไรเงี้ยน้องเขาก็สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้ แต่ก็ความเป็นจริงแล้วเราคือผู้ชายเนาะ มันก็ อาจจะ งามไหมอะไรประมาณนี้ อันนี้อยู่ที่ความคิดของคน ไพ่ใบที่4อยู่ในตำแหน่งที่ว่าน้องเขาคิดยังไงกับเรา ได้ไพ่ใบนี้ Queen ถือดาบ ราชินีดาบใบนี้นะ ความหมายของราชินีดาบเนี่ย ถ้าแปล ในตัวของน้องเนี่ยก็คือ ตอนนี้น้องเขายังรู้สึกเฉยๆกับเราอยู่ แล้วก็ ไม่ได้ชอบเรา และตัวน้องเขาเนี่ยก็เป็นคนที่ไม่ชอบให้ ใครมาตามจีบอาจจะมาจากเรื่องของ ยังเสียใจอยู่ยังไม่พร้อมประมาณนี้ด้วยหรือเปล่า แล้วก็ เวลาเนี้ยน้องเขายังไม่ต้องการที่จะมีแฟน ยังไม่อยากคบใครเป็นแฟน ยังไม่อยากให้ใครมาเป็น คนสำคัญของชีวิต แต่ว่า ขอให้เราเนี่ยคบกันไปเรื่อยๆ ดูกันไปเรื่อยๆ ถ้าวันใดวันหนึ่งเขาโอเคเขาพร้อมแล้วเขาจะมาบอกเรา แล้วก็ขอเป็นแฟนกับเราเอง เราไม่จำเป็นต้องไปเอ่ย ไม่ต้องไปบังคับเขา ประมาณนั้น แล้วก็ไพ่ใบที่5ความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมาของเราเป็นยังไง ก็คือได้1เหรียญ ความสัมพันธ์ช่วงที่ผ่านมาถือว่า ไปด้วยกันได้ดี คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ช่าง อะไรที่ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ก็คือดีอ่ะ พูดง่ายๆ ไพ่ใบที่6คือ นี่ ซิก ก็คือเหรียญ ก็คือ6เหรียญ 6เหรียญเนี่ย ในตำแหน่งนี้ก็จะเป็นอนาคต ตำแหน่งของอนาคตหมายถึงว่าถ้าเกิดเรายังคบกันไปเรื่อยๆ แบบนี้ แล้วก็ มีโอกาส ที่จะ ได้เป็นแฟนกันแน่ๆแล้ว
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์การส่งรถโดยสาร 12
ก็ยัง
เรียนท่านเจ้าของรถกระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้งองู
ช่วยเหลือ เกื้อกูลกัน ให้ได้อยู่สุขสบายไม่ต้องลำบาก
3880 กรุงเทพมหานคร กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยค่ะ
ตอนนี้ เวลานี้
เรียนท่านเจ้าของรถกระบะอีซูซุหมายเลขทะเบียน
สรุปสุดท้ายได้ไพ่อันนี้เป็น
บใบไม้งองู 3880 กรุงเทพมหานคร
Hermit นะก็คือ
กรุณาเลื่อนรถของท่านด้วยค่ะ
สรุปแล้วจะเป็นยังไงก็คือตำแหน่งที่7เนี่ยก็คือ เขาพูดถึงว่าในเรื่องของความรัก อย่าไปหวัง อย่าไปคาดหวัง อย่าไป เฮ้ย จะต้องเป็นแฟนนะ ไม่เป็นแฟนไม่ได้นะ อะไรอย่างนี้ กับเรื่องของความรักก็คือปล่อยให้มันเป็นไป ถ้าเขายังไม่ได้มาเอ่ยกับเราว่า เขาอยากเป็นแฟนกับเรา หรือเขาขอเราเป็นแฟนอะไรอย่างนี้ เราก็ ไม่ควรเอ่ยจะดีกว่า เพราะเขาไม่ชอบให้ใครมาตามจีบเขา เดี๋ยวเขาจะ ไปซะก่อน ก็คือถ้าเกิดว่าเขาชอบใครเดี๋ยวเขาบอกเอง ประมาณนั้น แต่มีโอกาสที่จะคบกันไหม ถ้าถามแบบนี้ก็คือมีโอกาสที่จะคบกัน แต่ว่าอาจจะต้องอดทนรอเวลาให้ช่วงนี้มันผ่านไปให้ตัวเขาเนี่ยรู้สึกดีขึ้น ถ้าเรารอไหวก็คงได้เป็นแฟนกันแน่นอน บายนะจ๊ะ